สบายดีปะบุ้ง สวัสดีค่ะ
วันนี้สายป่านจะไปไหนคะ
ตอนนี้แตงโมจะไปตลาดซื้อกางเกงค่ะ
ไปกับใครคะ ไปกับใครคะ ไปกับ บ่ต้องเคินลูกบ่ต้องเคินเจ้าเฮ็ดคลิป ไปกับใครคะ
ไปกับคุณแม่กับยายค่ะ
ไปค่ะ โอ้ยายจะพาไปตลาดค่ะ วันนี้สายป่านมาถึงปากเกร็ดแล้ว มื้อเสาร์พักผ่อนเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไส มาที่แรกๆก็ได้ว่า สิพา ไปย่างตลาดแลงจักหน่อยเนาะ ย่างเลาะเบิ่งตลาดอันนี้ตลาดนัดนะ เลาะเบิ่งเสื้อผ้ามือสองนะ ไปตลาดซอยวัดกู้พี่น้อง ไกลๆเนาะ ตอนนี้ก็คือ ลองใส่ไมค์ให้สายป่านกับแม่ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเสียงมันสิ ดีอยู่บ่ แต่ว่าเสียงมันก็
จางจางจาง
โอเคกว่าบ่ใส่ ไมค์
คุณครู น่ากลัวมากกลัวมากเลยอะ คุณครูน่ากลัว น่า
นี่ก็เป็นซอยวัดกู้
เราคุณครูอยู่ในโรงเรียนอยู่ในบ้าน
อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซอยวัดกู้ อยู่ในนี้ได้แต่ว่าซอยจริงๆจักเขาซอยหยัง แต่ว่าชื่อในอันนี้ซอยวัดกู้เนาะพี่น้องเพราะว่า มันอยู่ไกลวัด พระนางเรือล่มนะพี่น้องวัดกู้
มีแม่ทางเข้าไป
โอ้ ซอยวัดกู้นี่เที่ยวจน ช่วงนี้เขาเจ้ากำลังเลิกงานเนาะพี่น้อง คนก็สิหลายแหน่ 4-5 โมง ยามแลง นี่ก็เป็นวัดกู้ วัดพระนางเรือล่ม อำเภอปากเกร็ด ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นี่ก็จะเป็นตลาดนัด เปิดวันจันทร์พุธศุกร์ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ จะมีตลาดนัด ตลาดหลายพี่น้องอีตลาดวัดกู้นี่ ขึ้นใหม่อีกตลาดใหม่กำลังสิเปิดอีก มา
อ้าว ลง
ลงมาค่ะ
ไปปั่นลงลูก เอาตลาดนี้ก่อนเดี๋ยวไปตลาดโน้นมีสองตลาดใกล้ๆกัน
จ๋า
อันนี้มันก็เพิ่งเริ่มคนยังไม่เยอะเท่าไหร่มาดูเสื้อผ้า
ไปเดี๋ยวเรามาเดินตลาด
คนไม่เยอะเลยปั่นระวังลูกมานี่ยาย
ตอนนี้ มันสิเป็นซอยเนาะพี่น้องย่างไปได้ซอย แต่ว่าอันนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่ อะไรนี่มันเป็นหาดอาหารหาดก๋วยเตี๋ยว
ปิดไหม อ่ะ
ฮะ
ปิดไหม
บ่อยากติดหรอ
อยากมันโดน
อย่ามันโดนมันบ่โดนลูกเจ้าเฮ็ดแต่แล้วมันก็บ่โดนเบิ่งแม่สิติดให้ใหม่ สายป่านย่านไม่โดนพี่น้อง
มันคือ
บ่อยากติด
ติดแห้งแค่
ฮะ ยังลูก เอาว่าเสือ
ว่าอยาก
เดี๋ยวให้ยายเลือกเสือก่อ่น
ใช ว่าอยากใช่ตั้งหาก
ไม่อยากใส่ ไอ้พี่บุ๊ก
แม่ซื้อซอยให้ไว้นะนะ
ซื้อจาเหรอ
ซื้อซอยอ่ะ
ซื้อซอยใส่ ซอยอยู่ใส่
หา
อ๋อเสียเอาซอยอันนี้ฮะ ยายเรื่องน้องในติดอะ ระวังถือน้องอะ
ใครซื้อ แน่
เอาซอยบ่ มันบ่งามลูกเดี๋ยวมันนะแม่ไปซื้อใหม่ เบิ่งว่าเสือนี่ เอายัง เอาตัวนี้บ่ เอาตัวนี้บ่ เอามันเป็นสอยนะ นี่ตัวนี้ผีปองแขน จ้า เอาอันนี้อันนี้ อันนี้
เฮ้ยแหวน
ตัวนี้มันได้ตัวนี้มันต้องเป็นปองแขนเอาใส่เบิ้ง
ป่านมานี่ลูกป่าน
เนี่ย
แล้วก็ ซื้อใช่เลยแล้วก็ไม่ซื้อหรอกเดี๋ยวมันจะเจ็บ ซื้อแหวนด้วยอ่ะ
เออได้อันนั้น น่าจะครับนะ
เดี๋ยวก็ดูอันนั้นมาดูเกงลูกมา
นี่ไง
อ๋อแม่อนุญาตให้เอาแค่อันเดียวค่ะพอ เอาแค่ปองแขนพ่อห้ามเอาแนวอื่น เจ้าใส่บ่ได้ดู
นี่ตัวนี้
เฮ้ยอ่ะ
อันนั้นได้
ไหนบ้านมาดูที่ลูกมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาอันนั้นวางก่อน
ได้ เอาว่างก่อน
อุ้ยนุ่งขาสั้นเท่กว่าไหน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 อุ้ยพอดีเลยน่ารัก
เออแม่สิซื้อให้อันหนึ่งเด้อแม่ซื้อให้เด้อ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้
ไม่เอาแหวนน่ะ
เอาแหวนเหรอ ว่านี่เหรอ
ไม่เอาอ่ะ ไม่น่ารัก
เอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
เอา
เอาไว้ลูกเอาไว้เอาแหวนไหม
เอาแหวนแล้วก็ซื้อ
เออเดี๋ยวแม่เอาให้
อันนี้แหวน
กางเก
แหวน
เป่านะน่ะแหวนเป่า
ง
ค่ะ
ซื้อที่ขอนแก่นตอนนั้นไปเที่ยวหลายปี แหวนเป่า
เนี่ย
เขาเป่ามาเป็นดอก
ค่ะ
แต่มันคนละไซส์ไงอ๋อนี่มันบานเย็นคนละสีสีส้มเอาตัวนี้ก็ได้เอาสีส้มก็ใส่ขึ้นเพราะว่าน้อง
เอาแว่นตา
แว่นตาทำอะไรอ่ะอ๋อ
ใส่
แว่นตาแถมไหมคะ
แว่นตาแถมของชุดนี้ถ้างั้นก็เอาไอ้นี่ออกกระเป๋าไม่เอาเอาแว่นตาเอาแว่นตาแว่นตาใส่อย่างนี้นี่นี่นี่อย่างนี้ใส่อย่างนี้
อ๋อ จ้ะได้ค่ะ เอาแว่นตาเลยกัน
เออนี่แต่กางเกงอันนี้น่าจะได้อยู่ใช่ไหมเออกางเกงตัวเนี้ยงั้น
ได้ได้กางเกงอ่ะ
เฮ้ยมันมืดจริงๆด้วยแว่นกันแดด
อ๋อ
เฮ้ยอะ
เกงได้นะ
มองเห็นจะได้ไม่เจ็บตา
จ้ะได้กางเกง
ไปปั่นยืนเฉยๆลูกได้
โอ้ยได้ค่ะได้ ได้ค่ะ
เฮ้ยอะ
สบายเลยโอเค
ได้พอดี
เย้ดีใจจังเลยอะ
เนี่ยยายสิซื้อสุดหายอ่ะขอบคุณยายก่อนเบ้อ เอานี่ไปหัวจะสิ
เอาไปชุด
ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าดื้อนะยายพูดอะไรให้เชื่อฟังมั่ง
อย่าดื้อนะ
ไม่มีแบงค์ร้อยเหรอคะ เมื่อกี้ก็เจอแบงค์พัน
แว่นกันแดดจริง
แกงค่ะแว่นตากันฝน
ด้วยยายซื้อให้แว่นกันแดด
เราก็ อยากรัก
เย้ ดีใจจังเลยอะยายซื้อแว่นกันแดดให้เย้
อ่ะถือค่ะถือค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยาย
ขอบคุณค่ะยาย
ขอบคุณค่ะ
แล้วยายพูดอะไรต้องเชื่อฟังนะบอกให้สวยก็สวยรู้ไหม
ค่ะ
โอ้ย ไปย่างตามยายพี่ลูกเอ้าใส่แว่นกันแดดเราบ่เห็นหง
จ้าจ้า แว่นกันแดด
ค่ะค่ะ <laughs> มองไม่เห็นทาง
ตาลาเลตาลาลาตาลาลาเลตาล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 า
มาหล่อเบิ่งเครื่องพี่น้อง
ตาลาเลตาลาลาลา
ตลาดนัด
ตาลาเล ตาลาลา
เครื่องมือสองเนาะ
ตาลาเลตาลาลาลา
ยายซื้อให้สายป่าน
ตาลา เลตาดา ลาลา ตาลาเล ตาลาลา ตาลาเล
ได้ยังเนี่ยดุ
Goodbye
จะได้ยัง
Yeah.
อ๋อ ดีใจ
Goodbye.
ตอนนี้ย่างซื้อของ หาเจ๊ก็เนาะพี่น้อง ซื้อปลาทู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ซื้อปลาทูกับเสือได้เสือ
ตอน นี้แตงโมจะมาซื้อของนะคะ
อ๋อ
นี่ไง คุณแม่แตงโมบอกว่า คุณแม่จะซื้อ แบบปุงเป้าอ่ะให้แบบหนึ่งนะคะ ไปกันเถอะไปขึ้นรถหมุดอะไรแล้วค่ะ
ไป
เก่งจัง มีขนมจีนเจ้าเนี่ยอร่อยอร่อยกะทิเอาไหม
ไป ใช่ไหม
เออเอาใส่ถุงแยกบ้านไปกินจะกินไหมล่ะ
แล้วแต่เจ๊กินไหมล่ะ
ไปกันดีกว่า
มากไปให้เธอ
คุณแม่ยายมา
หนูซื้อนี่แล้วไง เดี๋ยวไปกินน้ำพริกที่บ้าน
จะขึ้นรถแล้วเหรอ
น้ำกะทิอร่อยมาก
ค่ะวันอื่น
อันหนึ่งอัน
วันอื่น
ขายประจำที่สุด
สอง สาม
ขนมจีนอันนี้อร่อยจริงจะซื้อ่บ่อย
สี ห้า
วันจันทร์ค่อยดูไหม
หกเจ็ดแปดเก้าไปเลย
ไม่ใช่ว่าเธอกินพรุ่งนี้เช้าไม่ได้ซื้อไปกินพรุ่งนี้ไหมซื้อไปเลยไปอัน
มันจะไม่เสียหรอ
ไม่เสียใส่ตู้เย็นไว้กะทิของเขาอร่อยแต่ฉันมีน้ำยาใต้นะน้ำยาใต้ในห้องอ่ะฉันทำเองอร่อย
อืม
คุณ
อืม
แม่
แล้วก็น้ำยากะทิเจ้านี้อร่อยจริง
ไปกับแตงโมไล่แล้วของเยอะแยะ
ฉันกินบ่อยฉันซื้อไปให้เธอมาแล้วนะ
เอาก็ได้
เป็นเยอะแยะ
เดี๋ยวยายไปซื้อขนมจีนเธอไปซื้อเธอไป ให้หยิบผักเอาเองไปดูกะทิเธอไปถ่าย
โอเค ไป พี่น้อง
ดูดี ดูลาลูดี
เดี๋ยว เจ๊สิพาซื้อ
ดูลาลูดีดูลา
น้ำยากะทิ
ดูลาดีดูลาลูดูลา
ขนมจีนโอ้
เขารู้แต่วันจันทร์
คือสิขายดีเนาะ
ดูลาลูดี
ขายดีอร่อยมากขาย
ดูลาลูดีดูลา
ติดใจเจ๊อะ
ดูลาดีดูลาลูดีเอาออกให้หน่อยไหมอ่ะ
กะทิแล้วก็ เฮ้ยกระเพาะปลา น่ากิน
แม่เอาออกให้หน่อยไหม
สมัครแล้วนี่
อ่ะ
เอากระเพาะปลาเหรอคะเอาไหม
<laughs> เอากะทิก่อนก็ได้ค่ะพอแล้ว กลัวไม่หมด
ตาตาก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 า
เออไม่เอาออกให้ ลูกสาวจับไม่บ่ได้ หยานเหีย
กะทิชุดหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้า ผัก เจ๊ เจ๊เอากี่ชุดอ่ะนี่ไง
อันเดียวกันนะ
ชุดเดียวเนาะ
เออชุดเดียวนี่ของเธอเอาชุดเดียวนะเดียวมาด้วยกัน
ค่ะ มาด้วยกันค่ะ
ไม่เป็นไรไปสองก็ได้ไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวไปตักออฟชุดหนึ่งเอาไปชุดก็ได้เอาถุงไปอีก อีกตามใหญ่
เอานี่เดี๋ยวหนูเลือกผัก
เธอไปเอาถุงมาเด็ด
ถั่ว นี่ไงถุง
เอาสองชุดก็ได้นะ
พี่น้องมือกับซื้อของอ่ะนะไม่อยากว่าง
อร่อยค่ะเจ้านี้อร่อย
ถั่วงอก แล้วก็ถั่ว
เราชอบไอ้นี่
แล้วก็นี่
เราชอบผักชีลาว
แมงลักพี่น้อง
ได้ได้
นี่ กินขนมจีนไทยต้อง
เอาวางเลยค่ะเดี๋ยวให้ตังค์น้องแป๊บหนึ่ง
ใส่แมงลักค่ะ
คุณแม่รู้นี่สิ
ค่ะ
นี่ผ้าสีของหนูเลยค่ะใส่แว่นตาลงมา
อ๋อค่ะ
นี่ไง
อ๋อสวยจังเลยค่ะ
ถ้าหนูคือแตงโมเรียบร้อยแล้วก็ไปแกะ
น้ำยาป่าน่าจะอร่อยเนาะ
เจอกันใหม่นะ
อือหือกะทิป่า
ยายไม่รู้หรอก จันทร์พุธศุกร์
เขาน่าจะขายดีเนาะคนเยอะ
แม่ มานี่ก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ถ้าหนู
ชอบผักชีลาวหอมดี
คุณแม่ห้ามพูดกับใคร มี ดูคลิปแตงโมเรียบร้อยแล้วก็ ไปแกะคุณป้าเล่นกันเถอะ และเจอกันใหม่นะกับแตงโม
ไปเดี๋ยวจะเล่น
และแตงโมก็ รัก และดู และแตงโมก็รักทุกคนมากนะขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาให้ขอให้แบงค์พัน แม่แบงค์พันมีป่ะ แบงค์พันไม่มีเลยอ่ะพี่มีแบงค์ย่อยไหมคะ
เอ๊ะผักพี่น้อง ผักเต็มเลย
ใช่โอนก็ได้นะคะ
จำสิกินเนาะ แต่นี่ค่อยมากนี่ผักเกษตร
วางไว้นะวางไว้เดี๋ยวก่อน จ้าได้จ้าได้ ยายกำลังนั่งหาผัก
แล้วก็ถั่ว
น้องเหมียวตั้งได้ด้วยล่ะ
ค่ะ
ดูดิ ทุกคนดูดิน้องเหมียวตั้งได้ด้วยอ่ะ
ค่ะไป
เอาถือของคุณมา
อ๋อนี่เนาะ <laughs>
ถือของคุณมากลับแล้วมา
ไปค่ะ โอ้โหได้ของเยอะแยะเลย กระโบงพู <laughs> ลุมลาม
นะ
ไป ถือเอาลูก ไปเดี๋ยวเราสิเดินทางกลับเนาะพี่น้องอู้ได้ขนมจีนเลย เจ๋ว่าแซ่บแซ่บเนาะ
มันไม่
เบิ่งน่ากิน
นะ คุณแม่ถือให้หนูหน่อยเอาใส่ถุง
เสียดายซื้ออันนี้นะ ค่ะค่ะ
เอาใส่ถุงนะ
ซื้ออันนี้พี่น้อง เจ้าไปเห็นน้ำอันนา น้ำพริก ปลาลาซับอยู่ห้องเจนะก็เลยว่าซื้อผักกับปลาทูก็ว่า บัดนี้พอดี มีขนมจีนอีก บ่อยากกินลายพี่น้องอ้วน <laughs> รู้สึกว่ามาอยู่นี่อ้วนอ้วน มาไทยน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาบ่จัก รู้สึกว่าหนักโตหนักโต หนักโตขึ้นหนักโตขึ้น
นั่นไงรถเราจำได้แล้ว
ค่ะ ไป มาแต่ตลาดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาสายป่านมาเล่นของเล่น เขาปิดแล้ว เปลี่ยนสุด เพิ่นอยากมาเล่นของเล่น ค่ะยังไม่ปิดค่ะวิ่งค่ะ เพิ่นสิปิด6 โมง ต้องมาพาสายป่านเด่น เด่นแล้วก็ปิด เด่นได้แป๊บหนึ่ง ว่าสิมาวันเสาร์ก็ ค่ะอันนั้นเนาะพี่น้อง เก็บห่านให้เจ๊หั่นแหละเก็บกวาดห่าน ก็เลย บ่ได้พาสายป่านมา ไปค่ะ เฮ้ยดีใจว่าซะได้นี่ ตอนนั้นมาเล่นอยู่นี่
อาดิ
สุดซื้อมาใหม่ก็ใส่ได้ <laughs> เพิ่นบ่มีกางเกงขายาวพี่น้อง ยายซื้อให้ ม่วนบ่ลูก ระวังตกเด้อลูกเด้อ
ฉัน
ค่ะลง ไหน เฮ้ย คันแม่นบ่ละนี่แฮ่งบ่ไป ถ้าบ่ใส่ส่ง
มันจะตกหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
มันจะตกหรือเปล่าอ่ะ
ตกสิถ้าจับไม่ดี จับดีๆค่ะ
คุณแม่หนูกลัว ขึ้นบันไดอ่ะ
อ่ะบ๊ายบายป้าลุงนะ
บาย
ฝากป้าลุงกดยัง
ฝากกดติดตามด้วย และอย่าลืม กดติดตามด้วยนะทุกคนกดติดตามแตงโมนี่เองค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
และอย่าลืมกดติดตามแตงโมด้วยนะ
ค่ะ บ๊ายบาย
สมน้ำหน้า เกิดสงสาร